เขียวหวานผัดแห้งค่ะนะเป็นอีกหนึ่งเมนูประจำร้านข้าวแกงใช่ไหมใช่เลย <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะเจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆกับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะรักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะค่ะวันนี้นะคะเตรียมขนมจีนมาจ้า นี่เลยค่ะวันนี้นะคะการจะชวนเพื่อนๆมาทำผัดเขียวหวานแห้งลูกชิ้นปลาน้ำดอกไม้นะคะวันนี้ค่ะลูกชิ้นปลาที่การใช้เป็นลูกชิ้นปลาสากนะคะหรือปลาน้ำดอกไม้ค่ะการเอาไปลวกก่อนหนึ่งรอบในน้ำลวกกลางกันก็จะทุบๆตะไคร้ใส่ไปแล้วก็ใบมะกรูดฉีกนะคะใส่ลงไปค่ะแล้วก็ลวกแล้วก็ล้างน้ำค่ะผึ่งให้สะเด็ดน้ำค่ะการก็จะมาหั่นซอยย่อยนะคะให้มันพอดีพอดีกันเนี่ยค่ะอย่างเนี้ยการเตรียมลูกชิ้นไว้ประมาณสามขีดนะคะ สามสี่ ขีดค่ะแล้วก็มีมะเขือเปราะค่ะใครจะใส่มะเขือพวงก็ได้เหมือนกันค่ะปริมาณตามความชอบนะคะของการมีเท่านี้กันก็จัดเท่านี้ก่อนใบโหระพาค่ะหลังบ้านนะคะมีใบมะกรูดฉีกพริกจินดาค่ะหั่นนะคะใครจะใช้เป็นพริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบใส่ได้ค่ะนี่ค่ะในส่วนของพริกแกงนะคะพริกแกงแดงนะคะสองช้อนโต๊ะพริกแกงเขียวหวานค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะกะปินะคะหนึ่งช้อนค่ะเอาค่ะกะทิค่ะกะทิคั้นสดๆค่ะการจะใช้มะพร้าวขูดนะคะหนึ่งกิโลกรัมค่ะอ่าอันนี้แยกหัวแยกหางไว้แบบนี้ค่ะไปค่ะลงมือทำกันค่ะมาค่ะลงมือผัดมันเป็นเขียวหวานแห้งเนาะใส่น้ำมันค่ะนิดหน่อยค่ะ น้ำมันร้อนเราก็ใส่พริกแกงเขียวหวานค่ะกับกะปินะคะจำเป็นที่จะต้องผัดพริกแกงเขียวหวานให้หอมก่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะค่อยๆผัดพริกแกงไปเรื่อยๆค่ะ นี่จะผัดให้อร่อยให้หอมๆพริกแกงนะมันต้องอยู่ที่ผัดพริกแกงให้ได้ที่ค่ะ แต่ก่อนกันก็ไม่เคยกินอะเนาะเขียวหวานแห้งเฮ้ยพอกินเฮ้ยอร่อยอ่ะนี่เลยค่ะ มาแบ่งปันได้นะคะพอดีมีลูกชิ้นโอ้ยทำอะไรกินดีนี่เลยนึกถึงเมนูนี้เลยค่ะจัดมาเลยนะคะ บางทีเราซื้อลูกชิ้นปลามาเนาะเออด้วยความที่ถุงมันใหญ่อะเออทอดกันแล้วอะไรกันแล้วมันก็ยังไม่หมดไงเอาเอามาใส่ก๋วยเตี๋ยวเออส่วนมากจะมาใส่ก๋วยเตี๋ยวเนาะอ่าทีนี้ยังไม่หมดนี่เลยค่ะ จับมาผัด เป็นเมนูนี้ได้เลยค่ะ ผัดให้ข้างบ้านตะโกนมาถามนะคะโอ้ยวันนี้การทำอะไรกินอย่างเงี้ยค่ะอ่านี่เลยค่ะ <laughs> นี่เลยค่ะเห็นสีสันไหมคะ อ้าวได้ที่แล้วหอมมากเลยอืมหอมฉุย จากทีแรกที่ใส่ลงไปมันจะเปียกๆนะ พอผัดไปสักพักหนึ่งอ่ะมันได้ที่แล้วมันจะออกแบบเกรียมๆนี่เลยค่ะ เราก็จะมีหัวกะทินะคะก็จะใช้หัวกะทิค่ะ เล็กน้อยนะคะค่อยๆหยอดลงไป อ้าวกระทะกันก็ลื่นไหลดีทีเดียวเลยนะคะลื่นทั้งข้างหน้าข้างหลัง <laughs> ไม่ใช่เฉพาะข้างหน้าลื่นอย่างเดียวนะข้างหลังก็ลื่น <laughs> เอาค่ะกันจะใส่หัวกะทิลงไปนะคะประมาณเท่านี้ ผัดเป็นน้ำซอสนะอย่าใช้ไฟแรงนะคะไฟอ่อนๆไปก่อนค่ะ เดี๋ยวหัวกะทิมันจะแตกมันแล้วมันจะมันจนเกินไป เนี่ยค่ะการบอกแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะ นี่มันก็จะเป็นข้นๆแบบคลุกคลิกคลุกคลิกแบบนี้นะคะการจะผัดให้มีน้ำแบบคลุกคลิกนะคะ ค่ะผัดพริกแกงได้ที่แล้วนะคะการจะเอามะเขือค่ะใส่ลงไปค่ะ ผัดมะเขือให้สุกระดับหนึ่งก่อนนะคะ ถ้าเห็นว่ามะเขือน้อยสามารถปรับเพิ่มได้ค่ะ ค่ะประมาณนี้ การก็จะใส่ลูกชิ้นลงไปเลยค่ะ นี่ไง น่ากินแล้วไหม เริ่มน่ากินแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมาปรุงรสชาติกันค่ะอ้าวน้ำปลานะคะหนึ่งช้อนค่ะปรุงรสชาติแบบง่ายมากๆเลยนะการจะปรุงแค่น้ำตาลกับน้ำปลาค่ะแล้วก็น้ำตาลตัดรสนะคะสักประมาณสองช้อนชาค่ะ แบบนี้เลยค่ะ คลุกเคล้าค่ะ ผัดผัดเขาเรียกผัดนะคะ น้ำก็จะคลุกคลิกคลุกคลิกแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆหยอดกะทิไป กะทิไม่จำเป็นที่จะต้องใส่เยอะเนาะ ลองชิมแล้วก็ปรับแต่งรสชาติดูนะคะ ตัดผงชูรสสักนิดหน่อยนะคะแค่ปลายช้อนพอเพิ่มความกลมกล่อม ของการจะให้มีน้ำขลุกขลิกนะคะจะไม่ได้ให้แห้งซะทีเดียวเนาะ นี่ประมาณนี้ค่ะห้ารสชาติได้ที่แล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ในส่วนของใบมะกรูดฉีกค่ะกระชายซอยแล้วก็พริกนะคะลูกโดดค่ะจัดได้ตามชอบเลยนะคะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยเราก็จะใส่ใบโหระพาค่ะปิดท้ายนะคะนี่เลยค่ะกับข้าวง่ายๆง่ายดั่งใจเสกเขาเรียก <laughs> คลุกเคล้าค่ะอีก สองสาม ทีนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยค่ะพร้อมเสิร์ฟจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้านี่เลยค่ะผัดเขียวหวานแห้งลูกชิ้นปลาน้ำดอกไม้นะคะนี่เลยจัดกันแบบแซ่บๆไปเลยค่ะคลุกข้าวสวยร้อนๆนะคะโอ้โหเลิศมากเลยค่ะง่ายๆนะคะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ เขียวหวานผัดแห้งค่ะ